Foodplanet ร่วมกับ ทีมงานป้าสั่งยาสอน เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ HealthFood Good Taste สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน LA Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว รองเท้าแพน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป AJ DVD พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับบุ๋มบิ๋มมินตยาเพชรวารา ในรายการ HealthFood Good Taste ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ รายการของเราค่ะก็เป็นเทปพิเศษ เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าบุ๋มกำลังอยู่ที่ประเทศพม่า ในร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อ Delicious ค่ะ และวันนี้นะคะบุ๋มก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ บุ๋มอยู่กับพิธีกรสาวสวย สวยมากๆค่ะ
มาก
คุณผู้ชมค่ะ คุณนุ่นวีรยาดำรงศรีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมสวัสดีน้องบุ๋มบิ๋มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ได้มาร่วมกับรายการอะไรนะ Health Food Good
Health Food Good Taste ค่ะ
Taste ค่ะแหมถ้าทำท่าเป๊ะนี่คงอีกนานนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
<laughs>
วันนี้ได้มาเจอบุ๋มบิ๋มมินตยาเพชรวาราตัวจริงแล้วนะคะ
เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ
สวยมากแต่ว่ายังตอนนี้งงเล็กน้อยว่าคิ้วน้องเนี่ยไปโดนอะไรมา
อ๋อ มันเป็นเทรนด์ใหม่ค่ะ
แต่งหน้าในรถหรือเปล่าแล้วหลับงี้
ใช่ค่ะ รถเบรกพอดีตึ๊ดตึ๊ดอ๋อไม่ใช่พี่นุ่น
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปทำ อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
นี่เพราะว่ากองละครคนเหนือโลกค่ะ คุณผู้ชมทำให้ผมต้องเขียนคิ้วแบบนี้ค่ะ
อ๋อเอาทำไมอะคะเอ๊ะบุ๋มเล่นด้วยเหรอ
อืม ใช่ค่ะ
เป็นต้นไม้ใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอกคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมบุ๋มบิ๋มนะคะ
เฮ้ย
ในช่อง Miracle Channel
ใช่ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะละครคนเหนือโลกนะคะ
อืม
ที่คุณผู้ชมกำลังได้เห็นอยู่ด้านหลังนู่นนี้นะคะ เป็นที่เดียวในโลกเลยนะคะ ที่อาจารย์หมอดูอีทีชื่อดังของพม่าเนี่ยนะคะ ให้ลิขสิทธิ์พวกเราเนี่ย ที่เดียวในโลกเลยนะคะยังไงคุณผู้ชมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยแต่สำหรับวันนี้นะคะเทปพิเศษนะคะ HealthFood Good Taste ไม่เพียงแต่ว่าจะมานำเสนออาหารเมนูสุขภาพนะคะแต่มันเด็ดยังไงคะน้องบุ๋มรู้ไหม
อืม ค่ะ เด็ดยังไงอะพี่นุ่น
แหมมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าให้สุขภาพที่ดีนะคะแต่อาหารจานนี้ที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะจะเป็นอาหารที่จะมาเสิร์ฟเข้าเป็น
ค่ะ
prop นะคะในละครเบื้องหลังละครเลย
โห เรียกได้ว่าเรามาตามติดเบื้องหลังกันแบบโอ้โหติด่เวทีกันเลยอย่างนี้
ใช แน่นอนแหมชักอยากมีสุขภาพดีแล้วก็หุ่นสวยเหมือนน้องบุ๋มแล้วเนี่ย
ชักหิวด้วยพี่นุ่น
ชักหิวแล้วด้วยนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าไหมว่าเขาจะทำอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
<laughs> โอเค ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็บุกเข้ามาถึงครัวกันเลยค่ะพี่นุ่น
โอ้ สุดยอดใช่แล้วค่ะแล้วเมื่อเราเดินเข้ามาในครัวนะคะก็พบกับเชฟสุดหล่อเลยค่ะคุณผู้ชมแหมขอแนะนำกันนิดนึงนะคะเมงกะลาบา
สวัสดีครับ
อ้าว
อ้าว
พี่คนไทยเหรอคะเนี่ยโอ้โห
คนไทยครับ
โอ
แหม้เราก็นึกว่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไร
ครับ
ค่ะ
คะ
ผมชื่อสำลิดครับ
พี่สำริดนะคะแล้วพี่สำริดเนี่ยมาทำงานอยู่ที่นี่นานหรือยังเอ่ยในประเทศพม่า
ครับ มาทำงานที่ได้2 เดือนกว่าเองครับ
2 เดือนแล้วอ๋อก่อนหน้านี้ก็คืออยู่เมือง
โอ้โห 2เดือน
อยู่เมืองไทยครับ
ไทย อ๋ออยู่เมืองไทยตลอดนะคะแวะมาเติมน้ำมันทีนี้ก็ติดใจนะคะ
นะ
ไม่
ในความน่ารักของคนพม่าใช่ไหมคะพี่
ครับ
อืม
อ๋อก็เลยมาเป็นพ่อครัวแล้ววันนี้พี่รู้สึกยังไงคะที่ได้ทำอาหารนะคะเพื่อประกอบในฉากของรายการคนเหนือโลกเลยนะคะที่เกี่ยวกับประวัติอาจารย์อีที
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ฮะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ ดีใจมากครับ
แล้ววันนี้เชฟมีเมนูอะไรแนะนำคะ
อืม
วันนี้ เรามีเมนูที่แนะนำนะคือยำสมุนไพรกับเต้าหู้ทอดนะครับ
อืม
เป็นไง
เต้าหู้ทอด
เราเข้าคอนเซ็ปต์เลยไหม Health Food
ใช่ เข้าคอนเซปต์รายการของหนูเลยค่ะ
โอ้โห
ครับ
กินเพื่อสุขภาพนะคะ
อืม ใช่
แหมแล้วทีนี้ส่วนประกอบของยำสมุนไพรเต้าหู้ทอดเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็จะมีเต้าหู้นะฮะแล้วก็มีก็
ค่ะขาดไม่ได้เลยพระเอก
ครับก็คือมียอดดอกแครนะครับ แล้วก็ใบบัวบกนะครับ
ยอดดอกแค
ใบบัวบก
เรียกได้ว่านะคะในจานนี้เนี่ยครบสุขภาพเลยนะคะเต้าหู้เนี่ยก็ให้โปรตีนด้วยนะคะแต่แหมเราชักอยากรู้แล้วว่ารสชาติออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยนะข้ามขั้นตอนไปชิมเลยได้ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เราต้องทำก่อนพี่นุ่นใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ อ่ะโอเคโอเคคราวนี้ให้เชฟลงมือทำเลยแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
โชว์เลย
เริ่มเลย
อันนี้พี่เขาคนพม่าใช่ไหมคะ
เป็นคนไทยใหญ่ครับ
อ
อ๋อคนไทยใหญ่
คนไทยใหญ่
ืม
แต่ไปอยู่
อย่างนี้เรานินทาเขาก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
รู้ฮะเขารู้เขาไปอยู่เมืองไทยนานทีเดียวครับ
รู้ครับ
แกล้งค่ะรู้อยู่แล้วค่ะแหมพูดชัดด้วยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> อืม เต้าหู้นี่ใช้เวลาทอดประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ4 นาทีคงจะได้
4 นาที
4 นาทีเนาะ
คือรอดูจนเหลือง
ครับ
อืมไม่สังเกตสีใช่ไหมคะพี่นุ่น
สุก สี หน้าตาดูดีนะ
เริ่มมีกลิ่นหอมเนาะพี่นุ่น
แล้วใบมะกรูดอะไรก็ทอดด้วยเหมือนกัน
ครับทอดได้เหมือนกันครับ
ทั้งจานนี้ก็คือทอดหมดเลยนะ
ครับ
ทำเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เหมือนกับเต้าหู้ ใช้ไฟปานกลางก่อนแล้วก็มาเร่งแรงทีหลังเพื่อให้มันกรอบข้างนอกใช่ไหมคะ
วันนี้นี่พิเศษจริงๆเนาะได้มาชิมอาหารนี่ถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะแล้ว
นี่ ค่ะ
ในกองถ่ายด้วยแถมบุกเข้ามาในครัวเลยนะคะร้านนี้ก็ร้านอาหารไทยชื่อดังเลยนะคะของที่นี่
อืม
ครับ
ที่นี่นี่เขาเปิดมานานหรือยังคะที่เนี่ย
เปิดมาได้ก็2 เดือนกว่าเหมือนกัน
อ๋อมาพร้อมกันเลยกับพี่เลย
2 เดือนกว่าอ๋อมาพร้อม
ครับ
อ๋อ
กัน
แสดงว่าอาหารที่อร่อยโด่งดังไปถึงเมืองไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าฝีมือพี่ใช่ไหมคะ
ครับโธ
เพราะว่าจริงเพราะว่าเราได้ยินมาว่าร้านเนี้ยอร่อยตั้งแต่ก่อนที่จะมาชิมแล้วจริงๆก็นึกว่าอุ้ยเปิดมานานแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วพอมารู้ว่าแหม
อ๋อ ค่ะ เราก็เลยยกกองถ่ายเรามาเลยใช่ไหม
เชฟมาพร้อมกัน ใช่คือเลือกที่นี่เลยนะคะ